เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Sudden Strike 4 นะฮะ หลายคนแปลกใจว่า เอาไม่ใช่เมโทร 2033 เหรอ ก็คือเกมนั้น หลังจากอัด part 2ใช่ไหม มันต่อมาผมก็เล่น อัดไปเรื่อยๆตามปกติ อยู่ๆมันก็ค้างเว้ย มันจะค้างเป็นบางช่วงๆเว้ย ตอนแรกก็ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวไปตัดออกก็ได้ แต่หลังๆมามันเริ่ม ค้างบ่อยขึ้นอะแล้วค้างจนต้องรีคอมใหม่อะแล้วก็ save หายด้วย <laughs> ก็เลยขอพักไปก่อนแล้วกันนะ โอเคมา ก็เลยมาอัด Sudden Strike 4 ต่อนะครับผม โอเค คราวนี้เราจะเล่นเป็นทางด้าน Africa Desert War นะครับ เป็น DLC สงครามทะเลทรายนั่นเองนะฮะ มี Axis กับ British นะฮะ ก็เป็น Axis ก่อนละกันนะครับผม ไฟอักษะมา <coughs> โอเค ภารกิจที่ 1 ก็ Battle of CD <laughs> บารันนี่นะครับผม โอเค มา ลุยกันเลยนะฮะ รู้สึกว่า Axis นี่จะรวม ไม่ใช่อเมริกา เยอรมันกับอิตาลีไว้เลยเว้ย ก็สำหรับ สมรภูมิแอฟริกาคร่าวๆก็ ในเมื่อ เยอรมันเปิดสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรใช่ไหม พันธมิตรอย่างอิตาลีเนี่ยก็ต้องเปิดสงครามตามเว้ยเพราะเป็นพันธมิตรกับเยอรมัน แล้วก็อิตาลีมีอาณานิคมในแอฟริกาเหนือเหมือนอังกฤษก็มีอาณานิคมในแอฟริกาเหนือ ก็คือก็มีทั้งสองฝ่ายก็เลยอิตาลีต้องการ ยึด อาณานิคมของอังกฤษนะฮะแต่ว่า สู้ไม่ได้นะฮะ <laughs> สู้ไม่ได้นะกองทัพมันกากเกินไปก็เลย มุสโสลินีก็เลยไปขอ ให้เยอรมันช่วยนะฮะฮิตเลอร์ก็เลยส่ง กองกำลังแอฟริกาคอปของเขามาช่วย อิตาลีพร้อมกับนายพลเออร์วินรอมเมลหรือ จิ้งจอกทะเลทรายของเรานั่นเอง ไปลุยกันเลย โอ้ Jesus มีใครบ้างเนี่ย มีกุยเซเป้เดอสเตฟานิส อ๋อเหมือนจะเป็น อ๋อ ก็เป็นนายพลทหารราบ ของ อิตาลีนี่เอง ก็คือเป็นนายพลทหารราบของกองกำลังผสมเยอรมันอิตาลีนะฮะ ส่วนคนนี้ก็รู้จักกันดีครับผม เออร์วินรอมเมลนั่นเองนะครับ ฉายาจิ้งจอกทะเลทราย ส่วนคนนี้ก็เป็น โอ้ จิโอวานนี่เมสเซ่ก็เป็นหนึ่งในนายพลอิตาลีเหมือนกันนะเนี่ย เอานายพลทหารราบไปก่อนแล้วกันนะโอเคคุ้มกันคอนวอยให้ไปเติมน้ำมันที่จุดนี้
Occupy the outskirts of Sidi Barrani with the armored division under your command.
โอเคจากนั้นก็ยึดเมือง ซีดีบารานี เอ้ยบารินีบารานีอะไรวะ โอเคด้วยกองกำลังยานเกราะโอเคนะลิ้นพันทำไม <laughs> ไม่รู้ โอเค สุดท้ายเราก็ต้องใช้กองกำลังยานเกราะอยู่ดีแต่ว่าเริ่มแรกเราต้องเริ่มด้วยทหารราบ ก็เอานายพล ชื่ออะไรแล้ววะลืมเพิ่งอ่านหยกๆต้นคลิปลืมเฉย นั่นแหละไปลุยกันเลยโอเค Battle of Sidi Barrani
The armored division to the north ran out of fuel, and the offensive is on hold until the tanks are depleted.
September 1940 โอเค กองยานเกราะ ทางเหนือไม่มีน้ำมันเราก็เลยต้องเอาน้ำมันไปให้
Your top priority is to escort the fuel truck and aid them in any way necessary.
เขา <laughs> โอเค คุ้มกันรถน้ำมันบ้านี่ คันไหนคันนี้
In attesa di ordini.
อ๋อเป็น ทหารอิตาลีจริงด้วย
In movimento, signore.
โอ
We are stepping on it.
้
Fanteria in marcia.
Yeah I command
Fanteria in marcia. Fanteria in movimento. Fanteria in marcia.
เอ้ย
In movimento secondo gli ordini. In movimento secondo gli ordini.
Yeah
In movimento secondo gli ordini.
I want pizza
Presto! Nemico!
มีพิซซ่า ไหม
Mitragliatrice in movimento.
เอ้ยนอน ยิงมัน ยิงให้โดน
Bersaglio di... Apro il fuoco!
ล้มไปแล้วหนึ่ง
E vai! Fornisco le cure!
ยิงมา
Fuoco!
เออ
Fornisco le cure!
ยิงมันต่อยิงเร็วเดี๋ยวเพื่อนจะตายแล้ว
Bersaglio distrutto!
ลุก
In movimento secondo gli ordini.
รักษา เพื่อนก่อน หมอ เร็วหมอ โอ้รักษาสองคนเลยเว้ย
Medico in movimento, presto! Mitragliatrice in movimento.
เอสเปรสโซ่ yeah <laughs>
In movimento secondo gli ordini. In movimento secondo gli ordini.
yeah I want espresso and pizza
Mitragliatrice in movimento.
<laughs> พิซซ่าพิซซ่า โอ้ตรงนี้นี่เองเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันกองกำลังอะไร กัน
Fanteria in marcia!
โอ้เรามีรถเกาะให้ใช้ด้วยฮะ armor car มันชื่อว่า
In movimento, signore.
อะไรวะ ออโต้บลินด้า40
In movimento.
At your service, Herr Kommandant.
อ๋อ คล้ายๆกับมิรินด้าหรือเปล่าช่างเถอะกู เล่นมุกอะไรเนี่ย
In attesa di ordini. Forza! Fanteria pronta.
นี่เข้า โอเค
Veicolo operativo. Sì, veicolo operativo.
เอาวะ
The convoy has reached a damaged fuel truck.
เกมหนึ่งโอเคเราก็ต้องป้องกัน
Bersaglio in vista.
โอ้ โอ้โอ้หมอบหมอบ
Fanteria pronta.
หมอบหมอบ
In attesa di ordini.
เอ้ยเอ้ยรถเกาะเอ้ยรถเกาะ
Medico a rapporto.
รถเกาะยิงมันรถ เกาะ
Sì, signore.
โอ้สุดยอดครับ
In marcia! Veicolo operativo!
หมายถึงรถปตอข้างหลังเนี่ยสุดยอดมากเลยครับ
Ricevuto!
<laughs> ไอ้ปรินด้ามันไม่ทำอะไรเลย เว้ย
Medico al rapporto.
สงสัยระยะไม่ถึง ตอนนี้เราก็แค่ รอให้ refill น้ำมันเสร็จแล้วกัน
E vai! Ordini, signore.
โอ้ยให้ไปช่วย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 
In movimento, signore. Pronto all'attacco!
มา โอ้ยล้มไป2คนแล้วหมอทำหน้าที่เร็วหมอ
In attesa di ordini.
ดีมาก นี่รถพยาบาล
In movimento, signore.
โอเคจะ 80% แล้วฮะ โอ้คราวนี้มันเอาอะไรมาใน Universal Universal มันบางเกินไปเข้าใจไหม
Siamo pronti, signore.
ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ yeah
The fuel has been transferred from the damaged truck, sir. The convoy is ready to move forward.
โอเค
We cannot lose the fuel truck, sir.
Centro perfetto!
โอเค
Medico al rapporto.
Vertical Aeroporto แปลว่าอะไรไม่รู้ฮะ
Sì, signore. Sì.
Fuel truck is on the way, boys!
โอเค
In movimento, signore.
อารักขาได้เวลา อารักขา
In attesa di ordini.
ลุกขึ้น
In attesa di ordini.
ไป ไอ้รถเกาะคันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
In attesa di ordini. A rapporto. Sì, signore. Pronto a combattere.
เฮ้ยมันเฮ้ย
Ricevuto.
ไปต่อเรื่อยๆไปตามไป
Ordini? Pronto a combattere. Fanteria. Sono pronto, signore.
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆตามมาตาม
Veicolo.
Air support is now available to you.
มา เสียงบ้าอะไร
Bersaglio in vista.
Defend us! We are being attacked!
Veicolo operativo.
โอ้ย
Enemy airstrike is on the way. Blow them out of my sky.
ยิงมันให้ระเบิด นั่นแหละสุดยอด
A caccia di carri armati.
เฮ้ยเครื่องบินนี่ไงล่วงไปเลย
Sì, signore. Affermativo.
เจ็ด
Pronto all'attacco. Sì, signore. Affermativo.
โอ้ย
In attesa di ordini.
มา
In attesa di ordini.
ตามไป
Presto, presto.
ตาม ฐานราบไป
Ordini, signore.
Fanteria in movimento.
เร็ว
In attesa di ordini. Sì, signore. Unità nemiche avvistate.
สวัสดีครับว้าว
Ordini ricevuto. In attesa di ordini.
Universal yeah
Equipaggiamento medico pronto all'uso.
The fuel truck is stopping, sir.
เฮ้ยยิงมัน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 
Veicolo operativo.
ยิงมัน
Soldato anticarro al rapporto. Apro il fuoco!
เออ
Siamo pronti, signore.
เออโอ้ยกว่าจะพัง
Ordini, signore.
ไม่มีอะไรโอเค
Forza! In movimento! Soldato anticarro al rapporto.
ไปต่อ
Sì, signore.
ตามครับตาม
Ordini, signore.
Anticarro in movimento.
โอ้
Anticarro
โอ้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 
A rapporto.
อาราปอโตคืออะไรไม่รู้
Anticarro.
Sono pronto, signore.
Don't leave us out here, boys.
น่าจะแปล ว่ายิงมันซะ
Batteria in movimento.
โอ้ย
Sparate! Fornisco le... Pronto all'attacco!
A rapporto.
เข้าไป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 
Fuoco!
อ๋อ
Attacco! Veicolo operativo!
ยิงมาเร็ว
Anticarro in movimento.
เออ
Ricevuto. Sì.
ก็ยิงแม่น ซะด้วย
Anticarro in movimento.
โอเค อ้อมครับอ้อม
Anticarro in movimento.
Fuoco!
ยิงมัน
Attacco!
ยิงครับ
Attacco!
ยิงสิยิงมันนั่นแหละว่าจะยิงโอ้
A rapporto.
มา
Afferma. A rapporto.
ลืมเคลื่อนกำลัง
Soldato anticarro a rapporto.
We are on the way.
โอ้ย
Equipaggiamento.
Finally. We've been waiting for ages for you guys.
โอเค
Anticarro in movimento. Pronto all'attacco.
มา เรียบร้อยแล้วส่วนไอ้รถคันนี้ มันคือ Transport Truck กับปืนใหญ่
Sì.
โอเค
Pronto all'attacco. Sì.
The convoy has reached a damaged fuel truck.
In movimento.
โอเค รอ refill
Bersaglio in vista. In movimento.
ไปช่วยดีกว่า
In attesa di ordini.
โอ้ย เฮ้ยหมออยู่ข้างหน้าไม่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 
Sì, signore. Sì.
ไม่ไม่มึงบ้าแล้วให้
Ordini, signore.
หมออยู่แนวหน้า
Sì, signore. Fanteria in movimento.
มึงบ้าแล้ว
Soldato anticarro pronto. In marcia. A rapporto.
ให้หมออยู่แนวหน้านี่นะ
Presto.
บ้าไปแล้ว อ๋อดิฟดิฟดิฟ เอ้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 เครื่องบินมาอีกแล้วครับ
Signore.
In attesa di ordini.
ทีม 2หมอบดีกว่า
Airstrike is coming right at us.
เออยิงเครื่องบินด้วยยิงเครื่องบินยิงเครื่องบินบึ้ม สวยงาม armored car นี่มันมีแต่ปืนกลนี่ว่า มันยิงไม่เจ็บเลย โอ้ย อ้าว Universal นี่ไง รถอะไรโอ้โห Humber โอ้โห มันจะพังไหมเนี่ยวันนี้ เออเรียบร้อย ระเบิดบึ้ม
We cannot lose the fuel truck, sir.
มันวิ่งมาไม่ ได้เพราะว่า
We are on the way.
ล้อพัง
In movimento. Pronto all'attacco. Veicolo operativo. Ordini?
ล้อพังเครื่องยนต์พังมันเลยวิ่งมา หาเราไม่ได้
In attesa di ordini.
Pronto all'attacco.
สุดยอดจริงๆ
Veicolo operativo.
ไปตามต่อ
Waiting for the escort, sir.
เออ
In attesa di
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Unità nemiche avvistate.
เว้ยฮันแน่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 ฮันนี่ไงระเบิดไปเลย เฮ้ยยิงเครื่องบินก่อน
Mind your heads, man.
นั่นแหละสุดยอด โอเค
Affermativo.
งั้นเราก็ไปรับ <laughs> รถเราก่อน โอเค
Anticarro in movimento.
ตามมาใกล้ถึงแล้ว
Anticarro in movimento.
ใกล้ถึงแล้
Pronto all'attacco.
ว
In attesa di ordini. Sì, signore.
ใกล้ถึงแล้วฮะใกล้ถึงแล้ว
Ordini?
อดใจรอแป๊บหนึ่ง
Ordini?
กูว่าแล้วมันต้องมา
We cannot lose the fuel truck, sir.
เอ้ยยิงมันยิงมัน รุมบัมซัมเบ้ไปเลย
Ordini?
Sparate!
นั่นแหละ
Sì!
เรียบร้อย
Sì, signore.
โอ้ยยิงยิงยิงเครื่องบินยิงเครื่องบิน เออ เอามีตรงนี้ด้วยนี่หว่า
Veicolo operativo.
ลืมได้ ไงวะ
Fuel truck is on the way, boys.
เฮ้ยรถมาถึงยังเนี่ย เอาหน้ามันช้านิดนึง
Forza! In movimento, signore. Siamo pronti, signore. Pronto all'attacco. Pronto all'attacco.
โอเค
Veicolo operativo.
โอ้ไป
Ordini?
มา
Anticarro in movimento.
We need an escort to move forward, sir.
ตามตัว นี้มาดิ
Sono pronto, signore.
โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะมาถึงแล้วอุ้ยเดี๋ยวมีปืน90 มม. ไอ แคนนอเนอร์ด้วยเหรอ DA 90/53 เอาเว้ย โอเค
In attesa di ordini.
เรียบร้อย
Sì, signore. Forza!
Sono pronto, signore.
Sì, signore.
ปึ๊บ
Fuoco!
โอ้ว้าว นี่เขาไม่มีน้ำมันไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่มีกระสุน โอ้ยยิงรถกอกกูทำไม
Pronto all'attacco! Presto, a rapporto.
กระดึบไปข้างหน้า ซะหน่อย
Siamo pronti, signore.
กระดึบไปข้างหน้า โอ้โหนี่มันอะไรกันนี่ยังจะมาอีกเหรอ เฮ้ยแต่ยิงเครื่องบินก่อน เต็มเต็มครับโดน90 มม.นี่ด้วยยิงดิ โอ้โห ยิงรถเกาะเราอีกแล้วนะฮะ
Bersaglio in vista!
ยิงรถเกาะกูแต่ยิงแม่น <laughs> เฮ้ย Universal สุดยอดแต่ว่าหมออยู่แนวหน้าอีกแหละ
Ordini, signore. Ci sono dei feriti.
เฮ้ยเอาใครก็ได้เอาหมอกลับแนวหลังทีขอร้อง
Ricevuto. In attesa di ordini.
เอา หมอกลับแนวหลังที
In movimento.
หมอจะเด่นเกินไปแล้ว ไม่ได้ เรายังมีเครื่องบินโจมตียังไม่ได้ใช้เลยนะฮะเก็บไปใช้ เพื่อมีสถานการณ์ที่ดีกว่านี้ ใครมาเนี่ยโอ้โหมาทิวด้า โอ้ย cruiser ก็มา แต่ cruiser ไม่ได้หนาเท่ามาทิวด้ามึงดูมาทิวด้า หวังพึ่ง90 มม.นี่แหละกู <laughs> นั่นแหละฮะ รถถังทุกคันคือยิงเด้งหมดเลย
Our tanks are resupplied and ready to go.
โอ้โห เรียบร้อย resupply กันเรียบร้อย เอ้ยกำลังเสริมว่า
All right, men. Looks like the fuel has been delivered. Now attack the British defenses and capture the outskirts of Sidi Barrani.
โอเค โอเค ได้เวลาแล้วได้เวลาลุย
Reinforcements arrived.
Sì, signore. Affermativo. Sono pronto, signore.
ได้เวลาลุยครับผม เมื่อคานี่ก็ยังจำเป็นอยู่สามารถเอา ไป
A rapporto.
เป็นตัวตายตัวแทน ได้
Just received a report from HQ. An Allied bomb squad is on the way here.
ฮะ โอ้ถ้างั้นเรามีเครื่องบิน งั้นก็ต้องให้เขาเปิดก่อนเปิดดูก่อนโอเค ทิ้งระเบิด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 โอ้ ยิงโอ้ยิงแค่นี้เหรอ แล้วกูจะเห็นอะไรไหมเนี่ย จิ๊บหาย อ้าวโอ้ข้างล่างก็บุกครับงั้นเราก็ต้องบุกไปด้วยเซ
Siamo pronti, signore.
ลุยเลย
Sono pronto, signore.
เอ้ยเดี๋ยวลืม รวมทหารราบ
Mitragliatrice in movimento.
ไอ้บ้าเอ้ยมานี่
In attesa di ordini.
ทีม 2
In movimento. Siamo pronti, signore.
ตามมา
Presto. A rapporto.
นี่ก็มาด้วย
Sono pronto, signore.
เฮ้ย
Veicolo operativo. A rapporto, sì. Ricevuto. Forza!
ขอ ดูหน่อย
Destinazione ricevuta.
ก่อนที่ผมจะบุก
Siamo pronti, signore. Ricevuto. In attesa di ordini.
Mitragliatrice in
Pronto all'attacco. Ricevuto.
ขอดูหน่อยซิ มันมีอะไรมั่ง
In movimento, signore.
โอ้ย โอเค ได้อยู่
A rapporto.
เออ ร้อย ไป ลุยเลยดีกว่า
Ordini. Mitragliatrice in movimento. Sì, signore.
ตามมา นี่ไงรถถัง ยิงมันยิงมันยิงมัน
Attacco. Sono pronto, signore.
เออ
Nemico eliminato. Sì, signore.
ลุยต่อ
Sono pronto, signore.
ต่อครับต่อ
In volo verso la destinazione.
ไปด้วย
Unità nemiche avvistate.
นั่นแหละ โกโกโก
In attesa di ordini. In movimento, signore.
ยิงไม่เข้า
Substantial British reinforcements are coming from the northeast. Brace yourself, men.
Nemico eliminato. Affermativo.
ยิงมัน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 
Sparate!
วู้เรียบร้อย
Fornisco le cure. A rapporto. Ordini. Nemico. In attacco!
คลิปหายมีรถถังมามีรถถังมา
Veicolo operativo. A rapporto. Fuoco! Ordini? Sì.
มีรถถังมาแย่แล้ว
Presto.
In attesa di ordini.
Faccio a pezzi il bersaglio.
โอ้โห ไปเยอะ
Fuoco! Faccio a pezzi il bersaglio.
เยอะเกิน
Ordini? Attacco! Faccio a pezzi il bersaglio.
ให้กำลังเสริม
Faccio a pezzi il bersaglio.
รีบมาแล้วเพื่อน
Faccio a pezzi il bersaglio.
เออ
Distruzione.
โอ้มาทิลด้านี่ขนาดเป็นมาทิลด้าหนึ่งเลยนะโว้ย
Fuoco! Siamo pronti, signore.
Ordini, signore.
Ricevuto.
เออ
Batteria in movimento.
ได้เวลาลุย
In movimento! Forza!
ใครวะ
Affermativo.
มึงนี่เอง
Distruzione. Faccio a pezzi il bersaglio. Faccio a pezzi il bersaglio. Faccio a pezzi il bersaglio.
เจอทหารลุม เออนี่แหละ
In movimento, signore.
เอ อ
Spara!
The invasion of Sidi Barrani turned out to be a success thanks to you.
นี่มันนั่น แหละ เออ
I knew you were one of the best.
วิ่งล้อม ทำไม เออ
Congratulations on your performance.
รักษารักษาแต่ว่า เสร็จแล้วฮะ เรียบร้อย โอ้ ไม่3 ดาววะ <laughs> เฮ้ย โอ้เรียบร้อยครับผมสมรภูมิ CD บารานี่นะฮะก็ จบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายอักษะนั่นเองนะครับผมโอเค ต่อไปก็เป็นBattle of Tobruk นะครับผม สมรภูมิที่โทบรุกนั่นเองนะฮะ โอเคก็เอาไว้เป็น part หน้าฮะสำหรับ part นี้ ไว้เท่านี้ครับผมไว้เจอกัน part หน้าบ๊ายบายครับ เย้